นามเอาเด็กมาไว้นี่หลังจากนั้นนะคะก็มีคุณยายไปเก็บฟืนเห็นชายนิรนามคนเดียวกันนั่นแหละค่ะนะคะนะไปนะคะเอาเด็กไปนะคะซ่อนบนเขานะคะ นะคุณยายนี่ก็เลยเห็นนั่นเอง ในตอนบ่ายโมงซึ่งนี่แหละค่ะมันจะดึงให้คุณยายนะคะไปเข้ากับนิทานโพรงหน่อไม้ไผ่แต่คุณยายไม่เล่นด้วยจึงนะคะส่วนนิทานนะคะโพรงหน่อไม้ไผ่ใครก็รู้นะคะว่า มันไม่ได้มีมาแต่แรกอยู่ดีๆนะคะนักข่าวทะเลาะกับลุงแล้วนะคะนะคะหมอนะคะพี่ปาเนี่ยทุกคนออกจากลุงไปหมดแล้วอยู่ดีๆก็มีนิทานโพรงหน่อไม้ไผ่ขึ้นมานะคะที่นี่ที่เดียวในช่องอมรินทร์นั่นเองนะคะ ส่วนเรื่องบอกว่าลุงเนี่ยนะคะมาถึงวัดสายแบบ อ่าเกือบไม่ได้หลานหายเกือบไม่ได้มาโอ้ยร้องไห้ร้องห่มนี่ก็ไม่มีพยานค่ะ ไม่มีพยานคือไม่มีเสียงพูดนะคะ ไม่มีเสียงพูดนี้จากพระอาจารย์สองท่านเนี่ยพูดไม่ตรงกันแหละนะคะแล้วหรือว่าพระสองท่านเนี่ยไม่พูดนะคะไม่พูด ว่าลุงเนี่ยร้องไห้ หรือคุณยายคุณยายนะคะที่นะคะอยู่กับพระอาจารย์ก็บอกว่าไม่ได้ยินพูดไม่ได้ยินลุงร้องไห้และไม่ได้ยินพูดมันเป็นพยานที่ทุกคนเป็นผลดีต่อลุงหมด แล้วจะเอาอันไหนคะ จะเอาอันไหนเอาจริงๆนะคะจะเอาอันไหนมัดตัวลุง แค่นี้แหละนะคะถ้าบอกว่าศาลลงนะ อันนี้ก็ตามวิเคราะห์ของพวกเรานะคะ ของพวกเราที่ที่ได้ยินที่ตามความจริงที่รู้มาแต่แรกด้วยแล้วด้วย ซึ่งมันเป็นนักข่าวพูดเอง แต่ไม่มีเสียงพระอาจารย์พูดมันเลยเป็นอะไรที่กุกุเหมือนโพรงหน่อไม้ไผ่ กุเหมือนคุณยายไปหาฟืนนี่คือเรื่องทั้งหมดกรุขึ้นมา นางเชื่อว่าความเป็นธรรมนะคะมันต้องเกิดสิคะศาลท่านต้องดูออกว่าใครปั้นเรื่อง ใครจริงใครเท็จ แม้กระทั่งเวลาน้องหายเนี่ยขยับเป็นว่าเล่นเชียว <coughs> ขยับอ่าเวลาลุงไปรับพระเวลาไหนวะกูก็ขยับหลานให้นะคะขยับเวลาตอนลูกหายเวลานั้นกันเนี่ย เด็กหายเวลานั้นกันเนี่ยอันนี้มันมันไม่ใช่แหละศาลท่านก็รู้ค่ะนะคะก็ดูออกแล้วจะเอาอะไรพูดไม่อยู่กับร่องกับรอยใครจะไปเชื่อ อืมก็ประมาณนี้นะคะ ก็ประมาณนี้ส่วนเรื่องนะคะความถูกต้องนะคะ ตามที่ฟังนะน้าต่ายพูดชัดเจนกว่าค่ะ น้าต่ายพูดชัดเจนพูดให้รู้นิสัยของแต่ละคนเป็นยังไง ใครเป็นยังไงยังไงนะคะพูดมาแต่ละดอกเนี่ยใช่เลยนะคะเพราะเขาทะเลาะกันจริงเขามีเรื่องกันจริงมาแต่แรกอยู่แล้วนั่นคือน้าต่าย นะคะกับอีกฝ่ายนะคะแม่น้อง ส่วนลุงกับป้าเนี่ยเขาไม่ได้ทะเลาะกับฝั่งในทั้งนั้นแหละแต่มีเคยมีกับน้าแต่ก็เท่านั้น นะคะมันไม่ได้เกี่ยวกับครอบครัวแม่น้อง อ่า ก็ประมาณนี้นะคะ อ่ะฟังแล้วเนาะสรุปสลิปกันไปแล้วนะ อืมอ่ะ
ฟืนนะคะแล้วก็ ในส่วนของ ในส่วนของนะ คนใกล้ตัวนะพระเอกนางเอกนะที่ก็โดน โดนไปด้วยนั่นเองนะแล้วก็ สำหรับนะในเรื่องของ พ่อเป่าแล้วก็แม่ออฟนะคะก็เป็นกำลังใจให้นะคะในในส่วนตรงนี้นะคะก็ทุกสิ่งทุกอย่างมันผ่านไปแล้วนะคะแต่ก็ดีใจนะคะที่ความจริงมันนะคะเพราะและตอนนี้นะคะความจริงมันก็เปิดเผยแล้วนะคะว่า ไม่มีนะพยานหลักฐานนะหรืออะไรต่างๆนะที่บอกว่า เขาเป็นคนทำ ใช่ไหมคะ เอฟ ซี อันนี้คือต้องเชื่อนะคะในส่วนของวิทยาศาสตร์ฉะนั้นก็นะ ความจริงที่เปิดเผยนะก็เป็นนะผลกรรมนะที่ได้ไปกระทำนะการสร้างนะสร้างอะไรต่างๆนะการเอ่อเรียกว่าเรียกนะเรียก ตัวเองนะว่าสงสารแต่จริงๆแล้วไม่ได้น่าสงสารเลยนะ เอฟ ซี กลับนะกลับนะเป็นผลที่กระทำ แล้วมันส่งผลให้ตัวเองเนี่ย ได้เห็นนะ ชี้ออกมาให้เห็นว่าเป็นยังไงนั่นเองค่ะ เอฟ ซี ก็ประมาณนี้ค่ะสำหรับแอดนะก็ไม่มีอะไรเยอะนะก็เสริมนะจากย่านะที่ก็พูดถึงนะเรื่องคนเก็บฟืนนะแล้วก็ ในส่วนของ ในส่วนของนะ คนใกล้ตัวนะพระเอกนางเอกนะที่ก็โดน โดนไปด้วยนั่นเองนะแล้วก็ สำหรับนะในเรื่องของ พ่อเป่าแล้วก็แม่ออฟนะคะก็เป็นกำลังใจให้นะคะในในส่วนตรงนี้นะคะก็ทุกสิ่งทุกอย่างมันผ่านไปแล้วนะคะแต่ก็ดีใจนะคะที่ความจริงมันเปิดเผยออกแล้วมันก็แปลให้เห็นถึงนะคะธาตุแท้ ของคนด้วย จริงไหมคะ เอฟ ซี นี่แหละนะคะก็ดีเหมือนกันนะคะการแชร์นะคะ